สวัสดีค่ะพี่ทุกคนอันนี้คือโคยทักซิโดบอลค่ะ อ่านั่นนั่นอันนี้ยังไม่ได้คัดประเภทค่ะ สวยไหมพอดีนะเจออยู่ในถาดค่ะ ไม่ได้อยู่ในถุงน้องสวยอะน่ารัก นี่ค่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักไหมพี่ร้านพี่เบงค่ะ ร้านพี่เน่งจตุจักรค่ะ นี่ค่ะพี่พี่พี่เน่งนี่ก็จะเป็นขายส่งมาเฉพาะวันพุธนะคะจตุจักรตรงข้ามสวนศิริกิติ์ค่ะนี่ค่ะน้องโคยของเราโคยโคยไม่พอมีทักซิโดอีกซิโดไม่พอเป็นบอลอีก อ่า ดูความแตกต่างเลยพี่น่ารักมาก นี่ค่ะ
บ้าเหรอ
นี่ค่ะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียเลยค่ะ
ไอ้บ้านเต้าบุกไม่ลงหลังจมน้ำตายเลยเนี่ย เออไม่ตาย ลูกตายกว่าปีเจ้าเต้าเนี่ย นี่ตัวนี้
นี่ค่ะ หัวน้องเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ นี่หัวน้องจะเป็นออกสีเป็นสีส้มน่ารักน่ารักเชียว
เห็นไอ้นี้พม่ามันแชร์อะไรทาไม่รู้
เออเออเออ
สีเทากับอะไร
โคยทักซิโด
ออกตูดไว้อะ
อ้อมจริงๆอะมองไม่มาอ้อมไปนู่น จะตาละลายแล้ว ก็มีมันทนความร้อน
เฮ้ยวะนี่มันใช่ไก่ท้อเลยปะเออมันไอ้จะใช้อะไรทาตูดไปแล้ว
ไก่ชอบพัดละ
ข้าว
อาเซีย เชิญป้ายไหน เชิญป้ายหน้าว่างหรือยัง เจ็ดหนึ่งไม่มีหรอกวัด
จ้า
ดังขนาด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้า ไม่มีเลยสักอย่าง
ใช่
หมดไปแล้วเลขดัง
ไม่ดัง
ไม่มีเลยตระกูลเจ็ด
อืม เหลือเจ็ดห้าเจ็ดสาม
อาทิตย์นี้พลาดอาทิตย์นี้
เจ็ดศูนย์
อาทิตย์ข้องเก้านี้ยังไม่ได้ตรวจเลย
ติดมั่วไปหมดเลย
ข้องเก้านี้ยังไม่ได้ตรวจเลยเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ย ไม่มีเวลาตรวจเลย
สักเลขหน่อยช่วยพี่สักเลขหน่อยวันนี้นะ เลขอะไร
จ้า
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้า
โอ้ยมันไม่มีอ่ะ
มันออกอยู่แค่เลขนี้แหละ
เอาเจ็ดห้าได้ไหม
นะมันออกแค่นี้
เดี๋ยวผมมีของให้
ตัวผู้สวยมากเลยนะคะพี่พี่เห็นไหมตัวผู้สีจะสดมากเลยอะค่ะอันนี้ค่ะ
ตาแดงครับอันนี้
นี่ค่ะ
วัดตาแดงครับ ทุกเจ้าของทุกจะมีออกมาครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นหัวแดงมันสองร้อยครับถ้าไม่หัวไม่แดงร้อยห้าสิบ
นี่ค่ะ น้องน้องมีชื่อเยอะมากเลยตาแดงด้วยหัวแดง อันนี้มันเป็น ผสมกันมาค่ะ ถ้ามีหัวแดงก็เรียกว่าตาแดง ถ้าไม่มีหัวก็คือโค้ยค่ะโค้ยธรรมดา น่ารัก
โอ้ยเหยื่อสองทุ่มค่ายไปแล้ว ใครกล้าไปอ่ะ
นั่นน่ะ นั่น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 ตาแดงไงไม่เห็นไหมเห็นหัวน้องไหม
ให้มา
ตาแดงแล้วอีกตัวหนึ่งมันไม่ใช่ตาแดงก็จะเป็นโค้ยเอ้ยเป็นทักซิโดธรรมดาค่ะพี่ นั่นนั่นนั่นแยกออกกันมาแยกเป็นเป็นยังลองดูดิพี่นับดูดิว่ามีกี่สายพันธุ์ในนี้ฮ่าฮ่าฮ่ารู้เปล่ารู้เปล่า อาจจะบอกว่าตัวผู้ตัวนี้ข้างล่างสุดเนี่ยกำลังวิ่งมาอย่างเนี้ยคือทักซิโดโค้ยตาแดงนะคะ อันนี้ไอตัวตัวเมียเนี่ยที่ไม่มีหัวสีแดงเนี่ยไอ้นี่ไอ้หัวสีแดงเนี่ยคือตาแดง ถ้านี่ก็คือทักซิโดธรรมดาตัวเนี้ยตัวเมียตัวเนี้ยนี่นี่นี่กำลังว่ายอยู่เนี่ย ไม่มีสีแดงเนี่ยก็คือทักซิโดธรรมดาค่ะโอ้พี่เขาไปผสมพันธุ์ปลาเก่งมากเลยค่ะ เจ้านี้ อืม เอาทุกอย่างมารวมกัน นี่ค่ะ อันนี้มันรวมทุกสายพันธุ์พี่ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะขอจบเพียงนี้ค่ะ พามารู้จักปลาหางนกยูงหลายสายพันธุ์เลยค่ะ
ถ้าไปเจ้าไปยาวใช่ไปแน่
ทั้งตาแดงทั้งทักซิโดทั้งทั้งบอลเลยค่ะ นี่ค่ะอุ้ยแต่นะเห็นตัวเนี้ยนะชอบตัวเนี้ย นี่ค่ะตัวผู้ค่ะ เออนี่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 ค่ะ
บูเลนนี่
นะคะ ไงนะขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ